ตอนนี้พี่กี้ตามทั้งหมดแล้วนะ เป็นเพื่อนกันแล้วใน TikTok เนาะ ถ้ามีโอกาสถ้าได้เจอกัน
ว้า จ้างงานได้เลยค่ะ
ถ้าได้เจอกันก็อย่าลืมมาทำคอนเทนต์ร่วมกันนะคะ
ไม่ติดเลยค่ะพี่พิงกี้
นี่รับละครได้แล้วเหรอ
พี่พิงกี้มัน
ได้เลยหนูหนูได้
รับละครได้แล้วเหรอ
หนูไม่ติด top พูดไปก็เจ็บ หนูติดแค่ top ยี่สิบค่ะ ไม่ได้มีสัญญากับกอง
หนูด้วยค่ะ
แต่หนูชนะ แต่หนูแต่หนูยืนหนึ่งใน TikTok แล้วลูกพอแล้ว หนูโอเค
อ่ะโอเคเลย
หนูยืนหนึ่งแล้ว
ว่าไปพี่พิงกี้ เออ
ถ้าแม่เห็นแสดงว่ามันมันมันเปิดการมองเห็นแม่เห็นแล้วแสดงว่าหนูหนูอยู่ในใจทุกคนแล้วจ้ะ
ได้แล้วนะ โอเค
โอ้ my god
ตุ้ยโป่ง หนูดีมีงานทำแล้วเนาะ
เป็นอะไรที่เกินฝันมาก หนูได้แต่ฝันว่าหนูเจอพี่พิงกี้ในฝัน และได้เป็นเพื่อนกับพี่พิงกี้เป็นหนึ่งในดาวธิดาซาตาน ตอนที่หนู แต่ตอนนี้มันคือฝันที่ไม่กล้าฝัน เพราะว่าหนูได้มาคุย
แล้วก็ได้มาด้วยความฝัน
พี่พิงกี้มาจริงๆ คือแบบ โอ้ my god เราค่อนข้างที่จะใกล้กันละ อีกนิดนึง อีกนิดเดียวเท่านั้น
เราจะเป็นดาวประดับฟ้าแล้ว
ใช่ หนูจะเป็นซุปตาให้ดู
ขอบคุณค่ะ
หนูจะไป
ถ้าเป็นเกียรติให้แม่
อ่าน
รบกวนถ่ายรูปคู่สี่คนพร้อมกันก่อนที่เราจะได้เจอกันตัวเป็นๆอ่ะใครก็ได้ถ่ายรูปไม่มี
ขีดเนาะ
หนู
ได้เลยค่ะ
กล้องด้วย
รอ
เดี๋ยวมีคนแคป
โอ้
ฝากฝากแคปรูปพวกเราสี่คนนะคะ ฝากไว้ในดวงจิตดวงใจทุกคนค่ะ
เอารูปแบบสวยๆที่ทำหน้าสวยๆ แต่พี่พิงกี้ก็สวยอยู่แล้วป้า
อ่ะทำหน้าสวย
สามแคป โอเคค่ะ
ขอ ขอท่าแบบท่าแบบเกลียดกันมากอ่ะเกลียดกันมากหนึ่ง
เนาะ
ค่ะตาลอยขึ้นไปอยู่ตรงหน้าผากแล้ว
จริงค่ะ
อ่ะ
คิ้วหนูไปอยู่ด้าน
แคปไปแล้วนะ
สันหลังแล้วค่ะ
โอเค
พี่พิงกี้พี่พิงกี้เป็นคนที่เข้าถึงง่ายมาก
ขอบคุณค่ะ
โอ้ my god
พี่น่ารักอะไร
จริง
I love you all
ขนาดนี้คะ
พี่เกรงใจอ่ะพี่รู้สึกว่าพี่จะติดตามน้องๆนะคะ แล้วก็ขอให้น้องๆประสบความสำเร็จในทุกๆการงานทั้งสามคนเลยนะคะ พี่กี้เป็นกำลังใจให้นะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากค่ะพี่พิงกี้
ที่
อย่าลืมล่ะ
โอกาสได้ ค่ะ
เจอกันเจอกันอย่าลืมนะ ห้ามห้ามลืมนะ ทักนะ
ไม่เคยหนูจะวิ่งเข้า
ห้ามใส่ตาสั้นนะ ห้ามใส่ตาสั้นแบบ
ค่ะ
ใครอะ
เออไม่ไม่ไม่
ห้ามนะ
หนูใส่ตาเอียงอย่างเดียว
ต่อให้หนูจะบอกว่า
เออเออ
ต่อให้หนูจะบอกว่าหนูดังแล้วหยิ่ง แต่ว่าหนูจะพยายามไม่หยิ่งค่ะ
ค่อนข้างที่จะยากสำหรับเสียงน้ำเพชรเนาะเพราะบางทีแชทก็ไม่ค่อยอยากจะอ่านไลน์เท่าไหร่
เออเนี่ยพี่กี้ก็มีเพื่อนแบบนี้เหมือนกัน
จริงเพราะเออ
ชอบอ่านไลน์กลับมาอีกทีก็คือสามวันแล้วแล้วก็แบบทำเป็นไม่รู้เรื่องอ่ะ แล้วก็แบบเออเออ ใช่มีมันจะมีเพื่อน
อาเมา
เฉลยเลยค่ะพี่พิงกี้ว่าเขาเป็นใคร
แบบนั้น
เอาละนะคะพาดหัวข่าวนะคะ
ใครอะ อ๋อเพื่อนพี่ใช่ปะ
เนี่ยเป็นป้าข้างบ้านเวอร์ชันสองเหรอ
เดี๋ยวเฉลย ครั้งหน้าเราจะเฉลย
อ่ะได้เราต้องเจอกันสักหนึ่งแมตช์พี่พิงกี้
ได้ค่ะ
คุณผู้ชมต้องติดตามตอน ต่อไปเลยนี้ค่ะ
Love you all นะคะ จุ๊บก่อนนะคะจุ๊บก่อนจุ๊บจุ๊บ
ใช่ จุ๊บจุ๊บ
จุ๊บจุ๊บไปแล้วนะ
อืมบ๊ายบายนะคะพี่พิงกี้
พี่พิงกี้รู้จักกลุ่มจอกจอกไหมคะ
พี่อย่าทำแบบนี้ค่ะใจหนูมันสั่น
ใจมันหลงรักรัก
ส่งจูบแบบพิว
งง โอ้ยที่
เดี๋ยวนี้ต้องแบบรักกันอุ้ยเอาเอาจูบพี่ไปทำไมอ่ะคืนมาเดี๋ยวนี้เอาใหม่โยนจูบสิ
พี่น่ารัก
ขอบคุณค่ะบ๊ายบายคุณนายนะ
ค่ะพี่บ๊ายบาย
ว้าวใครให้ของไม่ไป
รัวๆเลย
หนึ่งแมตช์หวานหวาน
บายบายนะอากด